เลยค่ะอาจารย์ต่อยืนตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลางทุกคนยืนล้อมรอบอาจารย์ต่อได้เลยค่ะอยู่ในวงกลม
ตรงนี้อาจารย์ต่อเสียงจากกล้องสะท้อนอ่ะโอเคจบ เห็นแล้วค่ะ
เข้าไปในวงกลมใครที่ดูตัวเองก็มาอยู่ในวงกลมเข้าไปในวงกลม
นั่นแหละโอเคนะคะ
พี่เสื้อดำขับอีกนิดเดียวโอเค ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันนะคะ จะพาเบิกทรัพย์จะพาเบิกบุญนะคะ
เอาได้เลยพี่ไลฟ์สดไม่เป็นไร
ตั้งใจดีๆนะ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทลมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจะตังเวทิตโพวินโยเหติสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสะอารานังคัจฉามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชรีกระนิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโรกาสาติ พระริตวานเมตังสเมตา พระทัน นตา โอ วิกิจจิตตา ปริตังปรานัน นาโต สักเกกาเมจารุเปกิริเสกรัตเต จันตริกี วิมา เน ทีเประเทจคาเมตโรวนะขหะเนเคหะวาทุมหิขี นเต ตุมมาจยันโตเท วาจระหระวิสเมยคะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวระวาจนังสาทโวเม สุนัน นโต ธัมมะสวนะกโรอะยัมพระทันตา ธัมมะสวนะกโร อะยัมพระทันตา ธัมมะสวนะกโร อะยัมพระทันตา โอ จบสักเคธรรมโคตามบทบาททั้งคำวาดคำแปลและคาถาขออัญเชิญเทพยุวดาเจ้าท้าวเทวาเชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นวิมานทั้ง16ห้องช่องบนชั้นฟ้าเชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหนเพื่อมาเป็นมิ่งขวัญยามมงคลตามอยู่บนแบบโบราณไม่นานมาทั้งรูปภพนามภพจบลำเนาบนยอดเขาคลองทะเลละเวหาทั้งเกาะแก่งเกี้ยวน้อยใหญ่ใต้พระสุธาในเคหา ราชรถหลวงพระรวงคังทั้งพญา วาสุกีผู้มีฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ เริดสีผู้ทรงยานจงบันดาลมาชูช่วยด้วยศักดาข้าวนั้นเทพยุวดาเจ้าเมื่อได้ฟังเขากล่าวคำอัญเชิญอยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินนะปูผาพางคอยเสด็จตรงแล้วนะลงมาสู่ยังพื้นพระสุธาปัตตพีแล้วเสด็จลงคอยนะยับยั้งเสด็จลงตรงนางประทับที่เพื่ออาราธนาชัยยมหาบารมีพิกดวงชะตามหาราศี ด้วยพุทธอาราธนาธรรมอาราธนาสังฆอาราธนาอาราธนาคุณพระพุทธ72อาราธนาชยามะอาราธนาคุณพระธรรม94อาราธนาชยามะอาราธนาคุณพระสงฆ์37อาราธนาชยามะปาติปติอาราธนาธรรมะอาราธนาสังฆอาราธนาอาราธนาคุณพระบิดา21อาราธนาชยามะอาราธนาคุณพระมารดา12อาราธนาชยามะอาราธนาคุณครูบาอาจารย์8อาราธนาชยามะนะหะปโนโห
อันนี้ไม่ใช่เคสรักโดยทั่ว
นตุอิทธิ ฤทธิอิทธิริทังภูทังนิมิตังธัมมังนิมิตัง สังฆังนิมิตังโคเตชะเตชังโคเดชะทั้งหลายจงมาเป็นที่พึ่งแห่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยนะมะอาอุนี้ด้วยเถินโอทะอาราธนาวิมโน โอโทภควาติธัมมะอาราธนาวิมโนภูโทภควาติสังฆอาราธนาวิมโนพุทโธภควาติปฏิปติอาราธนาธรรมะอาราธนาสังฆอาราธนาอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระกุโกสันโธพระโกนาคมพระพุทธกัสสปะพระสมณะโคดมพระศรีอาริยะเมตไตโยอาราธนาคุณพระบิดาและมารดาอาราธนาคุณครูบาอาจารย์ทั้ง80,000